พี่น้องชาวไทยครับ หลายคนเห็นแต่กระทะ Korea King ในโฆษณา วันนี้เราเลยมาที่ตลาดแห่งนี้แหละครับ มาท้าให้ทุกคนเห็นความพิเศษของกระทะ Korea King Gold Series กันดู วันนี้มาซื้อของมาทำเมนูอะไรครับ
ทำมีผัดกระเฉดค่ะ
ข้าวผัดน้ำพริกปลาทูค่ะ
ไข่เจียวกุ้งสับ
เวลาผัดเนี่ยมันติดกระทะไหมฮะ
ติดประจำเลยค่ะ
ต้องใช้น้ำมันเยอะไหมครับ เวลาทอดปลา
ครึ่งขวดเลยมั้งคะ
เวลาทอดไข่เนี่ยมันมันติดกระทะไหม
ติดนะคะ
วันนี้ผมจะพาคุณไปลองผัดโดยไม่ติดกระทะทอดโดยไม่ต้องใช้น้ำมันทอดไข่แบบไม่ติดกระทะมันเป็นยังไง เอาไหม
ลองดูค่ะ
ก็ลองดูค่ะ
ไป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  ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นต่อจากนี้ไปไม่ใช้ Special Effect ใดๆทั้งสิ้น เราจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นความพิเศษของกระทะ Korea King และคุณจะบอกว่า โอ้ย มันโดนจริงๆ สิ่งที่วุฒิชอบมากที่สุดก็คือกระทะของเราเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมัน อ่ะลองเอาตะหลิวแค่ดูมันไม่ติดกระทะเห็นป่ะเห็นไหม
ไม่ติดกระทะจริง ๆ ด้วย
เออ
ปกตินี้ต้องใส่น้ำมันท่วมเลยนะคะ
ว่าถ้าเราใช้น้ำมันเยอะๆในการทำอาหารอาจจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพได้ กระทะ Korea King เคลือบ แปด ชั้น มีทั้งเคลือบหินอ่อนเงินหินอ่อนทอง และเทคโนโลยี Nano Silver Coating ช่วยป้องกันเชื้อแบคทีเรีย และวิธีทำความสะอาดง่ายมากครับ แค่ใช้กระดาษชุบน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กวาดไปรอบๆกระทะปั๊บเสร็จทำเมนูต่อไปได้ทันที เป็นยังไงบ้างฮะการทำกับข้าวกับกระทะ Korea King Gold Series ครับ
ชอบมากเลยค่ะ
ชอบตรงที่ไม่ติดกระทะค่ะ
ชอบตรงที่ไม่ต้องใช้น้ำมันค่ะ
พี่น้องชาวไทยทุกคนที่ได้ลองติดใจกันทั้งนั้นครับ กระทะ Korea King Gold Series ราคา หมื่นห้าพัน บาทครับ แต่เราขายแค่ สามพันสามร้อย บาทสำหรับ ห้าสิบเก้า สายแรกที่โทรเข้ามาตอนนี้ครับ พิเศษครับสำหรับทุกคนที่ดูโฆษณาอยู่ตอนนี้ ถ้าโทรเข้ามาภายใน ห้า นาที ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง ฟรีทันทีครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง ไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับ ที่ทำให้คุณไม่โทรไม่ซื้อกระทะ Korea King ครับ